สวัสดีครับผมพ้อกันคือเก่านะครับพี่น้อง วันนี้เราก็สิขึ้นโคกหาเลาะเห็ดนะครับ จังไดก็ไปลุ้นนำกันนะครับพี่น้องว่าสิหมานบ่นะครับ ไปกันเลยนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วนะพี่น้อง เห็ดดอกแรก มีอีกบ่ ดอกเดียวนะครับ พ้ออีกแล้วนะครับ ดอกน้อยนะครับ
เออเงียบแล้ว
พอแล้วครับ แต่ว่าหากเป็น เห็ดละโงกอ้าย <laughs> ไข่เห็ดละโงกนะครับ เห็ดผึ้งขมนะครับพี่น้อง ขมบ่แห้งนะครับพี่น้องเห็ดผึ้งอันนี้
ผมว่าด้วยนะว่าเห็ดผึ้งขมด้วยนะ
ขมหน่อยนึงได้
เออขม
ขม ขมบักว่า แซ่บดี ขมหวาน พี่น้อง พอแล้วครับ พอแล้ว เห็ดผึ้งใบตองของแท้นะครับพี่น้อง บ่เคลียร์นี่บ่พ้อนะ พออีกแล้วนะพี่น้อง ดอกน้อย กำลังงาม นี่แหละพี่น้อง แกงนี่แซ่บหลายเด้อครับเห็ดผึ่งอันนี้ มันหวานนะครับพี่น้อง เพราะเจ้าก็เคลียร์เป็นเคลียร์คักคือกันนะครับ มันก็เก็บขี้เก่าที่เพิ่นเอาบ่เบิดเนี่ยมันเหลือมันเกิดใหม่นี่แหละครับพี่น้อง พออีกแล้วพี่น้อง ดอกนี้ หาขาว แข็งอยู่พี่น้อง พออีกแล้วพี่น้อง จุ่ม นะครับ เห็นไหมพี่น้อง เห็ดผึ่งนะดอกงามงามพี่น้อง แกงเบิดเท่านั้นนะพี่น้องเอ้ย หักเบิด หมองละจุ่มละจุ่มนะครับหมู่บ่ใหญ่ดอก เพราะว่าเพิ่นมาหากับเพิ่นมาหาก่อนแล้วนะครับพี่น้อง พ้ออีกแล้วนะพี่น้อง มีเข่าเบิด ได้อยู่ อยากเข่าแล้วพี่น้อง เอาหวานนี่ก็ได้ปุ่นนี่ ตัว เอาบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย ได้เป็นบางอันนะ เก็บบ่ฮอดนะครับ พอแล้วนะพี่น้อง กำลังเกิดก็มีพี่น้อง ดอกขาด เอาไว้นะครับจงไว้พี่น้อง เก็บไว้ พอแล้วเนาะ สองดอกไอ้สองดอก พออีกแล้วพี่น้อง ได้แต่ดอกพี่น้อง เรียบดอกพี่น้อง ขาหลุด ทุ่งเปื่อยนะครับพี่ พอแล้วพี่น้อง อ่อนๆเลยครับ แกงแซ่บด้วยพี่น้องรุ่นนี้ น้อยๆสำครับ ใช่ละ ลุ่มเบิดมันบ่แต่เหยียบอยู่ข้างหลังนี่บ่ หัก ให้ยังกินมันบุครับพี่น้อง งามเลยพี่น้อง เอาบาทเลยพี่น้องพอแล้วบาท มีอีกบ่ สามดอกพี่น้อง นะครับเห็นป่ะครับ งามๆเลยพี่น้องเอ้ย แข็งๆเลย เห็นแล้วงกพี่น้อง <laughs> งูเดียวกันครับ <laughs> ไปพี่น้อง พอแล้วพี่น้อง ไอ้
คนละหม่องกันเด้อเนี่ย
พอแล้วพี่น้อง เห็ดผึ่งแดงนะครับ อืมขาไหม เห็ดอันนี้แหละพี่น้องแกงแซ่บอีกนะครับ เบิดเท่านั้นนะพี่น้อง พออีกแล้วนะครับพี่น้อง อืม ดอกนี้ ดอกนี้เอาบ่ได้นะครับพี่น้อง เฒ่านะครับ อีกจุ่มหนึ่งครับ แล้วสองจุ่มพี่น้อง พ่อเห็ดละโงกนะพี่น้อง นี่สำนีนะครับพี่น้อง พอแล้วพี่น้อง เห็ดผึ่ง ที่แซ่บที่สุดในโลกนะครับพี่น้อง แต่ดอกมันบ่ค่าแดงนะ อันนี้ดอกนึง สู้สองดอกนะครับ ดอกมันบ่เป็นหยังนะครับว่าแต่ขามัน บ่ขาด ดอกมันเสียบ่เป็นหยังครับพี่น้อง แซ่บแต่ขามันนี่แหละ อืม เหลืองพี่น้อง โอ้บาวนิ้วว่าได้เห็นละโงกขาวนะครับ ผมเห็นละโงกเหลืองเลย บาวนิ้วได้เยอะ ไปพี่น้อง พอแล้วพี่น้อง นี่ดอกเดียวนะครับ ดอกงามๆเลยพี่น้อง เดี๋ยว
นี่ครับไฟไฟเลยครับ ไฟเดียวแล้วก็
โอ้โห เกิดวะนะ
ฟังไว้ดิ
เดี๋ยวมันเกิดอะ พอแล้วนะพี่น้อง มันคือโค้งจังซี่เลยพี่น้องเออ โค้งหัวสุบดิน สองดอกนะครับ ได้อยู่พี่น้องงามอยู่ พอแล้วนะพี่น้องเห็ดผึ่งซาดนะครับ โอ้ดอกงามพี่น้องกำลังกิน สองดอก ใส่ละ บ้านเห็นอีกอยู่ใส่ละพี่น้อง นี่ กำลังโพดิน หมดไป โอ้ สามดอกนะครับพี่น้อง เอาพี่น้องตอนนี้ก็มาได้ฮอดช่วงสุดท้ายแล้วนะครับพี่น้อง เห็ดนะครับเห็ดบ่าวแท็คนะครับ นี่ก็ เห็ดแท็กประมาณเครื่องใต้แหละพี่น้อง อีกประมาณขึ้นมานี่ที่เห็ดเข็นอยู่นี่ครับ ขโมยอยู่ตาเพิ่นนะครับ <laughs> สามร้อยพี่น้อง นี่นะครับหมานอยู่ครับพี่น้อง บ่าวแท็คก็ได้เห็ดผึ่งเห็ดหยังอยู่ข้างล่างนะครับ เอาพี่น้องคลิปนี้บ่มีอย่างไรนะครับพี่น้องคลิปหน้าสิพาพี่น้องไปเก็บ เห็ดอยู่ทางใดก็จังมาลุ้นมาตามเบิ่งน้ำกันนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ฝนตกพี่น้อง